คือเกลือมันมีหลายแบบจริงๆนะครับสำหรับทำสเต็กเนี่ยมันจะเป็นเกลือที่ไม่ได้เค็มแหลม ประเด็นก็คืออยากให้มันใหญ่ไว้ก่อน ยิ่งเม็ดใหญ่ ยิ่งเกลี่ยทั่วนะ อาจจะนึกว่าเอ๊ะต้องแบบละเอียดหรือเปล่ามันถึงจะทั่ว เหมือนคุณราดน้ำลงไปมันก็ต้องทั่วอะไรแบบนั้นนะแต่จริงๆแล้วไอ้แบบเกลือที่มันละเอียดมากๆอ่ะบางทีมันกระจุกตัวครับแล้วเราไม่ได้สังเกตมันจะแบบเค็มแหลมเป็นหย่อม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 แต่เกลือที่มันหยาบอ่ะมันจะเห็นด้วยตาเลยว่าโอ้มันไปทั่วแล้ว สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ เสียงผมที่พากอยู่เนี่ยไม่ใช่คนที่กำลังทำอยู่นะฮะผมพากอย่างเดียวนะ คนที่ทำเนื้อสเต็กของเราทุกครั้งก็คือพี่เบน พี่เบนเนี่ยสังเกตดิ เกิดอะไรขึ้น seasoning แต่เกลือว่ะ รอบนี้ ไหนล่ะพริกไทยดำไม่ยอมใส่พริกไทยดำแล้ว seal เนื้อ เอาไปซูวีเลย เพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการก็คือ medium rare สาเหตุมันคือ เขาต้องการที่จะ ไป rub มันทีหลังครับ rub คือรอเรือไม้หันอากาศบอใบไม้หรือว่า RUB rub คำนี้ก็คือการที่เราเอาเครื่องเทศ หรือว่าสมุนไพรที่เราต้องการเนี่ยหลากหลายแบบเป็นของแห้ง ผสมกันตามอัตราส่วนอะไรก็ได้ของเราครับ เนื้อด้านในเนี่ยสุกตามอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วจริงๆแล้วคือกินได้แล้ว แต่ผิวหนังด้านนอกยังไม่สะใจนี่คือเหตุผลที่เราต้องเอาออกจากซูวีมาโดนไฟแรงอีกครั้ง เพื่อให้ได้ crust ทุกครั้งที่พูดคำว่า crust มันเป็นแบบนี้ครับ คือมันไม่ใช่แค่มันเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่มัน browning แบบมีความกรอบจริงๆ บางคนคิดว่ามันกรอบได้จริงเหรอ ถ้ากรอบข้างในก็ well done ไปแล้วหรือเปล่า ไม่นะครับ ข้างในก็ยังสุกสวยงามอยู่ เดี๋ยวเปิดดูแล้วรู้กันเลย และนี่คือไม่ใช่ผงมาม่าแต่อย่างใดกำลังคิดใช่ไหม มันคือผง rub ที่เราผสมขึ้นมาเอง ใส่เข้าไปในเนื้อแล้วย่างต่อครับ กลิ่นของความหอมของเครื่องเทศต่างๆ ที่ปรุงด้วยตัวเองนั้น มันช่างเย้ายวน ให้เราอยากจะหยุดย่างเดี๋ยวนี้แล้วหั่นออกมาดูสีข้างใน medium rare รักษาเอาไว้อย่างที่บอกความสุกที่ขอบไม่ได้กินลึกเข้ามาเยอะแต่ว่าคงไว้ให้กรอบที่ขอบจริงๆ และนี่คือสุกสีชมพูแบบถูกกฎหมาย <laughs> ไม่ใช่กฎหมายจริงกฎหมายสมมติขึ้นมาตลกๆ ซึ่ง นะ กรอบนอกนุ่มในที่ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปยครับมันกรอบนอกจริงๆนะ crust เนี่ยข้างในก็นุ่มจริงๆ เพราะว่ามันสุกกำลังดี จังหวะกินข้าวไปดูไปใครอยากย้อนคือ 2.12 ถึง 2.44 เราไปกันต่อครับลืมบอกอีกนิดนึงคือ 3 นาทีในชีวิตท่านที่เสียไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เนื้อหา ที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ครับ มันคือ teaser สำหรับตอนหน้า และ footage มันสวยเหลือเกินจนผมไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ ดันเอา teaser ของตอนหน้ามาเปิดหัว เรื่องสูตรลับจะเป็นอย่างไรนั้น ฝากติดตามได้ในเนิร์ดเนื้อครับ กด Subscribe ผมหนึ่งทีเข้าสู่เนื้อหาหลักของวันนี้กัน
ยังไงพี่เบนยังไง
สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เรามีเนื้อ Prime Rib อยู่ 2 ชิ้นครับ
ครับพี่
อันหนึงเป็น scam อันหนึงไม่ scam
<laughs> scam เลยเหรอ
เนื้อทั้งสองชิ้นเนี้ยมาจาก rib section หรือส่วนซี่โครง
อันนี้เรามาทายกันดีกว่าว่าอันไหน dry age อันไหนไม่ dry age
ทายทำไมแกได้อะไรจากการทายครั้งนี้มีครับเดี๋ยวเล่าต่อ
วิธีที่เราจะ scam กันในวันนี้นะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้ครับ blue cheese ซึ่ง blue cheese เนี่ยเราจะใส่กับเนื้อที่ไม่ dry age นะ
ซึ่ง blue cheese เนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์นะซื้อมา
แล้วมาลองทายกันดูดิว่ามันจะทายกันถูกป่ะ อยากรู้ต้องลองชิม
เชี่ยผมจะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้คุณเริ่มก่อน
อ่ะฮะ
เริ่มจากอันนี้ก่อนครับ
อันนี้นะ
อ่ะคนละชิ้น
อ่ะ
จัดไป
เชิญครับ
กลิ่นของตัว blue cheese เนี่ยมันจะมีความ funky ไง คือพอมันมี funky ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกับเนื้อ dry age จริง ๆ ก็ได้ ซึ่งเนื้อ dry age วันนี้ที่เราได้มาเนี่ยเป็น dry age 45 วันนะ
เนื้อวัวจากโคขุนสำโรงใต้โอเคก็คือพอเนื้อมันถูก dry age ไปแล้วเนี่ยร้านอาหารสามารถเพิ่มราคาในการขายได้
อันนี้ dry age อันนี้ไม่ dry age
แต่อย่างไปดูคลิปกูก้ามาเงี้ยก็จะมี dry aged scam ใช่ป่ะก็คือต้นทุนของการซื้อ blue cheese มาแล้วทำให้กลิ่นมัน funky เหมือน dry age จริงเนี่ยมันก็ถูกกว่าขายได้กำไรเยอะกว่าแล้วมันจริงหรือเปล่ามันหลอกได้จริงไหม
เออ มันมีความฟังอยู่นะ
โอเคลองดมอันไม่ dry age ดู
ไม่มี ต่างกันแน่นอน
วันนี้เลยลองเอา blue cheese มาลองทาเนื้อที่ไม่ได้ dry age แล้วมาเทียบกับ dry age ดูเนี่ยแหละคือเหตุผลคือความอยากรู้อยากเห็น ยังไม่ต้องตอบนะว่าชิ้นไหนเป็นอะไรนะให้จำไว้ก่อนนะ
กินไปก่อนนะกินไปก่อน
ใช่แล้วเดี๋ยวให้ทายเฉลยทีเดียวเลยอ่ะย้อนกลับไปครับเริ่ม scam กันตอนไหนเอาตั้งแต่ seasoning ก่อน
พลิกด้าน
วันนี้จะ seasoning ด้วยเกลืออย่างเดียวเหตุผลก็คือจะเอารสชาติไม่ต้องการกลิ่น
อย่าลืม seasoning ให้ครบทุกด้าน จินชอบเค็มๆ เอาละครับ แค่นี้เลย
เวลาเอาตาไปมองใกล้ๆครับจะเห็นเกลือชิ้นใหญ่ๆมันถูกเกลี่ยได้กำลังดีดูง่ายกว่าชิ้นเล็ก
เอาล่ะ
Dry Age ตอนนี้คนไทยที่ชอบกินเนื้อวัวอยู่แล้วก็รู้จักกันมากขึ้นครับตามกาลเวลาแต่ไม่ใช่ทุกคนไงวันนี้ไม่เสียหายครับผมอยากจะเล่าย่อถึง Dry Age สั้นๆกันสักรอบหนึ่งก่อนจริงๆเนื้อที่เรากินคือเนื้อเอจเกือบทั้งหมดนะครับเวลาที่เขาเชือดวัวปุ๊บเนี่ยพอมันตายคนกินเนี่ยไม่ได้ไปยืนอ้าปากรอกินนุ่มๆใหม่ๆข้างๆเขียงนะครับเมื่อเวลาผ่านไปแค่แบบหลักชั่วโมงอะซากวัวจะเกิดภาวะที่เรียกว่า rigor mortis คือกล้ามเนื้อหดเกร็งหลังตายครับเป็นเวลานานแบบหลายวันเลยช่วงเนี้ยมันจะเหนียวจะจัดครับแล้วเขาก็จะแขวนเอาไว้ก่อนแขวนซากถึงเวลาผ่านไป พอมันคลายกล้ามเนื้อมันคลายแล้วเนี่ยค่อยมีการชำแหละแบ่งชิ้นขาย อันนี้คือนุ่มแบบนุ่มแรก แต่มีคนไปค้นพบว่าหากเราเอามันไปเอจแห้งหรือว่า dry age ด้วยการเอาไปแขวนบ่มต่อในสภาวะควบคุมนะครับ คุมทั้งอุณหภูมิ คุมทั้งความชื้น คุมทั้งระบบหมุนเวียนอากาศ มันจะอร่อยขึ้น ทีนี้เขาก็เลยสร้างตู้เย็นเฉพาะขึ้นมา ให้สะดวกเจาะกระจกใส่เข้าไปด้วยเอาไว้สังเกตการความเน่าเปื่อยของผิวนอกมอนิเตอร์พวกราอะไรงี้ได้ด้วย การบ่มเนี่ยก็จะเป็นการให้เอนไซม์ในตัวเนื้อวัวเองเนี่ยค่อยๆย่อย break down โปรตีนและก็ไขมัน การย่อยเหล่านี้ช่วยสร้างกลิ่นหอมจากการบ่มขึ้นมาครับไอ้กลิ่น funky ที่เราบอกอ่ะ การโดนระบบ evap หรือว่าระบบหมุนเวียนอากาศที่ทำให้เนื้อเนี่ยมันเสียน้ำไปไม่ทั้งหมดนะเฮ้ยในปริมาณที่เหมาะสม มันได้สร้างความเข้มข้นของรสชาติให้เนื้อครับมากขึ้น 35 วัน 45 วัน แขวนกันไว้ แล้วไหนจะต้องตัดผิวดำๆด้านนอกแยกออกไปอีกก่อนขายต้นทุนทั้งนั้นเลยครับ มันเลยมีคนเอาคำเนี้ยคำว่า dry age เนี่ยมาเพิ่มมูลค่าในแบบที่ก็มีต้นทุนจริงๆก็มีกับอีกแบบก็คือ scam นั่นเอง จริงๆ เรื่อง dry age มันยาวมากนะ เดี๋ยวมีตอนยาวแยกอีกแน่
ทุกท่านอ๋อ
ฝั่งไหนเนี่ย
ฝั่งนี้ <laughs> แค่นี้ก็แก้ครับ CG Artist ของเราครับ พี่อ้ำวันนี้พี่อ้ำจะเป็นคนกินด้วย เพราะฉะนั้นเราจะให้พี่อ้ำเอ้นี่คือเราแอบเฉลยก่อนนะเว้ย เดี๋ยวให้ดมก่อนดีป่ะ
ครับ
เออแล้วเราจำนะ ดมแล้วจำนะให้ดมชิ้นแรก ให้ดม เป็นไง
ไม่มีกลิ่น
อ้าวทำไมวะไอ้ดมดีๆดมดีๆเอาดม มีดิ ดมใกล้ๆดมใกล้ๆเห็นป่ะ ได้กลิ่นแบบฟังๆป่ะ
อ่า
compare อันนี้อ่ะดมอันนี้ดมอันนี้
อันนี้ชัดน่าจะชัดกว่า
มึงไป คนนี้คือ CG Artist ของบริษัทผมเองเนี่ย
ครับ
ทำทุกช่องทั้งเบนจามินก็ทำยกเว้นเนิร์ดเนื้อครับ ไปได้แล้วไป โอเคครับ
อ้ำนี่ก็ไม่ได้กินเนื้อบ่อยแบบทุกอาทิตย์นะ นานๆกินที
เฮ้ย เปลี่ยนคนดีกว่า เฮ้ย มานี่มานี่ดิมานี่ดิเอาเริ่มนี้ก่อนอันนี้ก่อนอ่ะดมนี้ก่อน ดมนี้ ดม
ส่วนจินนี่กินบ่อยจัด
เฮ้ยมึงอย่าเอาจมูกโดนดิ ไอ้เหี้ยมึงอย่าเอาจมูกโดนพอได้ไหม
อันนี้จะนวลกว่า อันนี้จะมีความแบบ ฟังมันจะมีความแบบแทงๆโดนๆกว่า
ฟังไงปั๊บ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 
ขอดูอีกรอบได้ไหม
แยกแยะให้ได้ดิ
ต่างใช่ไหม
อ่ะชิ้นเนี้ยไดเอท
โอเคทีนี้นะ
ฟังๆบมๆ
โอเคนี่
อันนี้นวลๆธรรมดากินเนื้อ
โอเคเดี๋ยวพอย่างปุ๊บหน้าตามจะคล้ายๆกัน
โอเค แล้วเดี๋ยวพี่จะหลอกผมด้วยไอ้นั่นด้วย
ใช่ใช่เนี่ย blue cheese มา
อ่ะก่อนย่างคือจินทายถูกหมดเลยครับ คราวนี้มาลองย่างก่อน
วันนี้ Cooking Method ของเราก็คือ Front Sear ทำทุกอย่างให้เหมือนกัน Front ทั้งคู่แล้ววางไว้บนนี้ รอจนกว่าอุณหภูมิจะถึงแล้วเราก็ลองเสิร์ฟหนูลงเลย ตึงสอง
โอเค front sear ก็คือย่างก่อนอบทีหลังครับ คือเอาผิวก่อน ให้ผิวมันข้างนอกมันแบบกรอบสะใจ searing เนื้อของเราด้วย caramelize ด้านนอก ให้แบบ จุใจก่อนอะแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปอบทีหลัง
เดี๋ยว
อันนี้คือเน้น เปิดมาด้วยไฟแรงเลย ปกติที่ผ่านมา reverse sear ใช่ไหมคืออบก่อน อันนี้คือ sear ก่อน ย่างก่อน ข้างในนี่คือเป็นไง ดิบ เอาข้างนอกให้แบบ พึงพอใจก่อนอะโดยไม่ต้องสนว่าอุณหภูมิข้างในจะไปแค่ไหนครับ เพราะมันไม่ไปแน่นอน ยังไงมันก็ยังดิบอยู่แน่นอน เวลามันผ่านไปแค่แป๊บเดียวครับ นี่ลงชิ้นต่อไป อันนี้คือชิ้นที่2เหมือนกันเลย front sear ทีละชิ้นนะครับ ชิ้นที่อยู่ก่อนหน้าก็พักไป เห็นไอ้ลายตารางเนี่ย grill mark เนี่ยก็ไม่ได้อยากได้นะครับ มันแค่ติดมาเป็นตามธรรมชาติเฉยๆ สุดท้ายเราต้องการให้ผิวมันกรอบแบบทั่วๆแบบนี้ มันก็จะค่อยๆกลืนไปแบบนี้น้ำตาล ทั้ง2ชิ้นละ นี่ข้างในเป็นไงครับพี่เบน
คือที่เห็นมันเป็นขอบเกรียมอย่างเงี้ยบอกไว้ก่อนเลยนะว่าข้างในเนี่ยคือดิบแบบดิบเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการอบอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันได้มีเดียมแร แต่ก่อนจะอบนี่ เราจะเอาบลูชีสโปะเลยอย่างเงี้ย ดูทุกท่าน
โปะแค่ชิ้นเดียวนะครับ ก็คือชิ้นนี้ชิ้นเนื้อที่ไม่ได้ dry age มาเป็นเนื้อปกตินะครับ ส่วนไอเนื้อที่ dry age วางอยู่ข้างๆ อันนั้นจะไม่ให้โดน blue cheese เลย
เทอร์โมมิเตอร์ เพื่อเสียบวัดอุณหภูมิ ของทั้งคู่ ชึบหนึ่ง ในเมื่อเราเสียบเทอร์โมมิเตอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเนื้อเราเข้าไปอบข้างใน
งานผิวได้จบลงไปแล้วครับ ตอนนี้คืองานเนื้อด้านในให้สุกตามที่เราต้องการ เราต้องการ medium rare 135 องศาฟาเรนไฮต์บวกบวกนี่ ลงไปทั้งคู่เลยเพราะว่าได้พักเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ จากการ searing ไฟแรงเมื่อกี้เราอบต่อใช้เวลาประมาณ 40 นาที หรือจนกว่าอุณหภูมิจะได้ที่ต้องการครับ
หยิบไงดีวะ นี่ ชิ้นนี้ได้ละเอาวางไว้ก่อน เขาเรียกว่า ปกปิดหลักฐาน <laughs> ปาดบลูชีสออก ปกปิดหลักฐานก่อนเว้ย แล้วเดี๋ยวเวลาเราเสิร์ฟเราจะหั่นอีกฝั่งหนึ่ง กลิ่นอย่างฟังอ่ะ
กลิ่น blue cheese ก็คือถ้ามันไม่ได้อยู่กับไอตัว blue cheese แบบที่เราไม่ได้เห็นว่าอ๋อนี่คือ blue cheese นะ มันคือเหม็นครับ มันคือเหม็นแบบ เกือบถุงเท้าในวันที่เราเล่นบาสเกตบอลมาในวันที่ฝนตกแล้วไปเรียนเลขต่อตอนมัธยมอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นแต่หอมกว่าพอเรารู้ว่ามันเป็นอาหารมันก็จะหอมกว่า
นี่ครับชิ้นแรก
อันนี้คือชิ้นที่เราโดนบลูชีสนะครับเวลาเสิร์ฟก็หั่นเลยจะได้ไม่ต้องรู้จะได้ดูไม่ออกนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งอันนี้คือ
ร้อน
dry age จริงๆที่ไม่โดนบลูชีสคือจะได้มีกลิ่น funky จากการ บ่มหรือการเอจนั่นเองข้างใน แหมสุกกำลังดีอีกแล้วสุกถูกกฎหมายอีกแล้วนี่ เรามาลองให้ทั้ง3คนนะครับได้เปรียบเทียบกัน แบ่งซ้ายแบ่งขวาดูซิว่าจะแยกออกไหมว่าอันไหนคือ dry age อันไหนคือแกล้ง dry age ทำว่าเรียกว่าแซงดีกว่าแซงว่าใช้คำนี้แหมเหมือนอาหารไทยแซงว่า dry age ด้วยการใช้ blue cheese ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือ dry age ธรรมดาพวกเขาทั้ง3คนจะว่ายังไงขอเชิญรับประทาน มา
มี potential เขามี potential ครับชิ้นนี้ รู้สึกว่ามันน่าจะ มันมีกลิ่นความเป็น ferment ความ funk นิดหน่อย
เฮ้ยแม่งมีคนโกงว่ะ
อ๋อกินสองคำ <laughs> มันอร่อยอ่ะ
มึงนี่นะ อืม
ให้กินเอาทายดิไปออกลูกกินเอาอิ่มก็ไม่ใช่ไง เป็นไงบ้างอ้ำ
ยังแยกไม่ออกว่าอันไหนคือเนื้อที่ดรายเอจแล้ว
ไม่เพราะมึงยังไม่ได้กินอีกอันนึงไง
<laughs>
มึงต้องกินอีกอันนึงกันดิ
ขอเทียบดีกว่า
อืมอืม
เดี๋ยวมันพูดยากอ่ะ
อ๋อรอก่อนใช่ไหม
คือตอนนี้มันก็เหมือนเนื้อไง
อืมแม่ง play safe สัตว์เด้ ที่กูปล่อยให้กูพูดยาวเลยสัตว์
ถามก่อนไงอ่ะเอาชิ้นสองเลยไหม โอ้โ
ไม่เป็นไร
หครึ่งเลยเหรอ
มึงก็หั่นดิมึงก็หั่นก่อนดิ
นี่เปลี่ยนเป็นชิ้นนี้นี่ โอ้โหไหม เชื่อไหมว่าจะทริกกี้ตัวเองคือตอนนี้รู้สึกว่ากลิ่นไอ้ตัวเนี้ยเยอะกว่า แต่มันคือกลิ่นอะไรล่ะ
ผมว่ารู้สึกว่า
ยอม
ตัวเอง detect ความแบบความเป็น blue cheese ได้
อือหือ
อันนี้มันมีรสชาติที่แบบว่านอกจากกลิ่นจะมีรสชาติปลายตรงโคนลิ้นนิดนึง
ผมว่าผมน่าจะได้คำตอบในใจแล้วเดาล้วน
อืม
เอาแบบว่าดอกเดียวรู้เรื่องไปเลยไหม
เอออย่างนี้ดีกว่าทุกคนอย่างนี้ให้ชี้พร้อมกันเลยว่าอันไหนคือ blue cheese
หมายถึง scam ใช่ไหม
เอออันไหนคืออันที่ถูก
อ่า
scam อ่ะชี้เลย
ๆโอ้
5 4 3 2 1
เอาแล้
เสียงแตก
ว
มีเสียงแตกว่ะ
ว่า เสียงแตกว่า
เออโอเคงั้นเฉลยเลยไหม
เฉลยพี่
เฉลยเลยนะ อันนี้คือ blue cheese ครับ
<laughs> พี่วูดดี้เก่งมากเลย
สุดยอดสุดยอด
ยอดยอด
เออ
ไม่เห็นจะสวดยอดตรงไหนหลานชายคนเล็กกูก็ทำได้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเก่งเก่งเก่งมากๆ
ผมอะชอบกิน blue cheese อะตอนที่กินสลัดบาร์ของร้านอาหารร้านหนึ่งอะมันจะมี
อืมอืม
blue cheese น้ำสลัด blue cheese ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เคยไปกิน blue cheese ที่เป็นแบบ blue cheese pure ๆอะ
อืม
แล้วจำรสชาติที่มันติดอยู่ที่ลิ้นได้พอชิมตัวนี้ไปอะมันรู้สึกเลยแต่ว่า
อืม มัน connect เลยใช่ไหม
แต่ว่าพูดยาก
อืม
อันเนี้ยมันมีความพอดีพอดีของแบบของกินไดเอทแต่ส่วนตัวผมอ่ะจะชอบ blue cheese มากเป็นพิเศษก็ถ้าถามว่าชอบอันไหนก็จะชอบอันที่แบบว่าทาด้วย
อืม
blue cheese
ก็คือผมยังไม่มีประสบการณ์ในด้านการกินสเต็กอะไรเลยครับ
เออแต่ทายถูก
น่า
นี่เพิ่งกินไอ้นี่กินมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้
จริงๆแล้ว blue cheese ไม่ blue cheese นะครับ
<laughs> พูดทำไม แต่โอเคมันไม่มันอร่อยจริง blue cheese ไม่ bullshit จริงๆ
ตัว blue cheese อ่ะมันค่อนข้างเข้ากับสเต็กนะคือมันเข้ากันได้แต่ว่าเนี่ยที่ตอนแรกพี่เบนเขาเรียกว่าเป็น scam อ่ะเพราะว่าบางมันจะมีอาจจะมีบางเจ้าที่ใช้วิธีเนี้ยหลอก ลูกค้าว่าเป็นเนื้อ dry age จากการที่เอา blue cheese มาทา คือถามว่าอร่อยไหมสำหรับผมอร่อยแต่ว่าอย่าหลอกบอกไปเลยว่าอ่ะมันคือสเต็กกับ blue cheese blue cheese มันไม่ได้แย่ครับ
มันก็อร่อยอีกแบบเนาะอืม
มันอร่อยใช่ใช่ คือมันไม่ได้แย่ครับแต่แค่มันไม่ใช่ dry age
คือบลูชีสอร่อยนะเข้ากับเนื้อแต่อย่าหลอกกัน ตอนหน้า อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์หน่อยครับ